สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวนี้กันนะ มันคล้ายๆเยลลี่เลยนะคะ ก็จะมาดูข้างในกัน แต่ความจริงแล้วมันจะมีตัวหนึ่งอยู่ เดี๋ยวแกะก่อนนะ ไปดูกันเลย ข้างในนะคะ ไปดูกันเลย นี่ค่ะข้างในของตัวมันนะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูแบบในมือนะ โอเคนะคะ ก็จะคล้ายๆเยลลี่นะ แต่ความจริงมันจะมีอะไรอะ ตัวอะไรเนี่ยแหละ แล้วแต่นะ ว่ามันจะมีตรงไหน คือก็มีนะ แต่ว่าตัวเองอะเอาออกไปแล้ว ก็คือชอบแบบเนียนๆแบบเนี้ย เล่นไปเล่นมาอย่างเงี้ยนะคะ นี่แหละ ชอบเล่นเพลินๆนะ แต่กินไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ข้อควรระวังก็ล้างมือด้วยนะ นะคะ ก็ยังไงดีอะ มันมีหลายสีนะ แต่เลือกสี นี่เลือกสีเขียวก็อุ๊ย ก็เพราะว่ามันสีสดใสดีนะ แล้วก็ยังไงอะ อีกอะ ก็อะไรอะ พูดว่าอะไรอีกอะ มันราคา 10 บาทนะคะ แล้วย้ำอย่ากินและเสร็จแล้วข้อควรระวังล้างมือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ โอ๊ย นิ่ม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  ชอบ อีอี นิ่ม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  นิ่ม นิ่ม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  นี่นะคะ แค่นี้แหละ บ๊ายบายนะตาเอง บ๊ายบาย บ๊ายบาย